โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LuckyRoom วันนี้สีเกมสดใสซะเหลือเกินอะก่อนที่จะเข้าในสู่ในตัวเกมนะครับ แล้วก็มีอะไรมาฝาก
ivip 9ศูนย์รวมเกมมากมาย คอเกมไม่ควรพลาด แอด ivip 9มีแอดด้วยนะ
โอเคแล้วเป็นเรื่องแบบนี้มาเข้าสู่ในตัวเกมครับผม Ninja Raccoon Frenzy แบบวางภาพวางพื้นได้แบบสมจริงจัด ไม่สมจริงเนี่ยแบบมันสวยอะสวยๆอะบึมบัมอะ เริ่มเป็นกันก่อนเลยครับผมจวด รอดิใช้เวลาปิดจำนวนมากเปิดเทอร์โบครับผมแบบนี้หมวดภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย เฮ้ยสองเผ่าบนร่างและคูณ2ตัวแบบนี้ล่ะ โอ้โหปิดประตูก่อนสวยจัด สวยจัด คูณ2ได้แค่คูณ2โอ้อีกรุ ภาษาญี่ปุ่น แน่เลย นั่นนะโดนอีกที ขอหลายๆตัวได้ไหมเฮ้ยอันนี้มี ว้าวนั่นไงโบนัสโอ้เป็นรูปดาวรูปมะเอ้าไหลดอกนี้โอ้โหและคูณ ไหลไปอุ้ยมา3ตัวได้หรือเปล่าได้โชว์ไหมได้เฉิดฉายไหมโอ้โหสนุกแน่ถ้าแม่ไม่ว่าอยู่แล้วเพราะมา3ตัวอุ้ยได้คูณ1คูณ1 3ตัว โดนสักทีนะแม่เจ้า โดนสักทีนะแม่เจ้าโอ้ย ได้ชูริเคน มันคืออะไรอ่ะ มันคือดาบของนินจามีของนินจามีสั้นเอ้ยคูณ3คูณ4เฮ้ยขอคูณเยอะๆเอ้ยนี่ไงนินจาเอ้ยไม่ใช่ชูริเคนดาวกระจาย สวยโอ้คูณ16เฮ้ย เปิ้ล2เลยเปิ้ล2เลย มาไม่หยุดดูไม่ทั่วแล้วดอกเนี้ยโอ้โหทั้งบนทั้งล่าง จัดมาก็แบบนี้จัดเต็มจัดหนักจัดเต็มใช้เวลาเป็นจำนวนมาก เอ้ยเอาแล้วไอ้หน้าหนังเป็นเรื่องแล้วแบบนี้ ไปทั่วแล้วแหละคูณกูและคูณไปทั่วแล้วก็จัดกระจายไปทั่วแล้วโอ้โหเต็มไร่เต็มนา เพิ่มประชากรไปเรื่อยเพิ่มประชากรไปเรื่อย สวยดารุมะอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวังพี่ชายเฮ้ยเป็นคูณร้อยเป็นร้อยแล้วมั้งเนี่ยเป็นร้อยเราเป็นล้านนะ เป็นเท่าไหร่ไม่รู้เราดูกัน เป็นเรื่องแน่ สนุกแน่ดอกนี้โอ้โหเอาแล้วโอ้โหหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วคูณ101ว้าว101LA 5,000ดอกนี้ต้องจัดเพิ่มซะหน่อย เพิ่มเบ็ดครับผมเพิ่มเบ็ดเอ้ยทำแบบนี้เอาแล้วหน้าหนังเป็นเรื่องแน่แมว3ตัว โอ้4ตัว ดารุมะมาหนึ่งมีหลายเอ้ยดารุมะสองตัวที่สามดอกนี้มีหวังมีรุ่นอยู่ ตัวที่สามลงมาดิอย่ากระตุกใช้เวลานานเหลือเกินเอ้ยสามตัวจริงด้วยมาแล้วครับผมคุณผู้ชมเอ้ยอาจจะมีสี่อาจจะมีสี่ไอ้เห็นแต่ไม่เห็นได้แค่สามพอโอ้ย เป็นร้อยได้ดารุมะสามตัว เกมใหม่ล่าสัตว์ แน่นอน ไปล่าแรคคูน แต่ประเทศไทยไม่มีแรคคูนเลยโอ้แย่จริงเลย แรคคูนมันอยู่ที่อากาศหนาวหรือเปล่า มีขนแบบเยอะแยะเลยอะ ขนแบบเยอะแยะเลยเอิบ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 โอ้โหคูณ34ดอกเดียวคูณ34เฮ้ยเป็นเรื่องแน่ เอาแล้วหน้าหนังโดนกูแน่เออสวย เอาให้เต็มหลอดเลย ขอแบบเต็มเต็มอะเต็มเต็มอะโดนสักทีนึงโหเกี่ยวไม่โดนทีสุดท้ายแล้วแม่จ๋าทีสุดท้ายแล้วแม่จ๋าโอ้โห ดอกนี้โอ้โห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 ลั่นเฮ้ยเลยปอยโอ้โหเกิน100ไปแล้วโอ้ดอกเดียว113เป็น114 super raccoon super raccoon โอ้โห เลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อุ้ย10กว่าช่องเอง10กว่าช่องเองดอกนี้ต้องเกี่ยวให้โดนเกี่ยวให้โดนโอ้โหเกี่ยวไม่โดนว่ะเอาแล้ว200ป่ะ200 200 300ไหม300ไหมโอ้โห288 288เอาแล้วเป็นเรื่องโอ้โห เลขอะไรวะเนี่ยมองไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเฮ้ย28หรือ29วะเอ้ย29โอ้ เอาเรื่องอยู่ดอกนี้ ไอแรคคูนนินจานินจาแรคคูนเฮ้ย เป็นเรื่องละ ได้เรื่องเลยแบบนี้ หน้าหนังเอ้ยอะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าภาพสวยจริงเกมเนี้ย บอกได้เลย very good อ่ะไปแล้วผมบ๊ายบาย